โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทคุรุราษฎร์พัฒนา นำโดยท่านผู้อำนวยการพรชุลีพันณโรจนสิริ คณะครู นักเรียน ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการธรรมนิเทศ ติดตามการดำเนินงาน โครงการชุมชนโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
สถาบันการศึกษาวัดบ้านปะอาง
ประจำปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง
เคย นำพาก้าวหน้า การศึกษา หลวงปู่บุญยิ่งปัญโยก่อตั้งมา
โรงเรียนวัดบ้านประอาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลปราสาทเยออำเภอไพรบึง
เพื่อหมู่ประชาลูกหลาน เราได้เรียน
จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3
ยินดีสามัคคีกีฬาเด่น เน้นคุณธรรมนำสังคม
โรงเรียนวัดบ้านประอาง ได้ดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงดังนี้ด้านบริบทของสถานศึกษาหรือชุมชน
ไม่เบียดเบี ยน เราพร้อมใจนำวินัยให้นักเรียน ด้วยความเพียรได้รางวัลพระราชทาน
1. มีป้ายโรงเรียนหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง
แต่ข่าวคือความมั่นคงบริสุทธิ์ เปรียบประดุจแสงทองของสถาน
2. มีการจัดแหล่งการเรียนรู้หรือศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนศีลห้าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
การกีฬายืนอยู่คู่วิชาการ
ภายในสถานศึกษาหรือชุมชน
ยั่งยืนนานในความดี มีน้ำใจ
3. มีพื้นที่ภายในสถานศึกษาหรือชุมชนโดยรอบ
ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
สะอาด ปลอดภัยน่าอยู่น่าอาศัย
เขาบริโภคข้อมูลอย่างทันสมัย
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เทคโนโลยีของเราก็ก้าวไกล
ด้านบุคคล
อยู่คู่กันไปกับสถาบันวัดบ้านปะอาง
1. บุคลากรในสถานศึกษาหรือชุมชนประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีลห้า ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น 2. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลตัวอย่างหรือครอบครัวตัวอย่าง ซึ่งในปีนี้โรงเรียนวัดบ้านประอาง ได้คัดเลือกคุณแม่ตัวอย่างประจำปีการศึกษา
แต่ข่าวคือความมั่นคงบริสุทธิ์
2565 ของโรงเรียนได้แก่
เปรียบประดุจแสงทองของสถาน
นางสุมาศกุลพันธ์อายุ 57 ปี
การกีฬายืนอยู่คู่วิชาการ
3. มีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ยั่งยืนนานในความดีมีน้ำใจ ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก
4. มีการรวมกลุ่มหรือส่งเสริมอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ภายในสถานศึกษาและชุมชน
เขาบริโภคข้อมูลอย่างทันสมัย
5.
เทคโนโลยีของเรา
พุทธศาสนิกชนของโรงเรียน
ก็ก้าวไกล
และหรือชุมชนหมู่บ้านเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าครบทุกคน
อยู่คู่กันไปกับสถาบันวัดบ้านปะอาง อยู่คู่กันไปกับสถาบันวัดบ้านปะอา
ด้านการบริหารจัดการ
ง
1. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการบริหารงานจัดแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน 2. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการมอบหมายงานหรือความรับผิดชอบในการดำเนินงานโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงชัดเจน 3. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ 4. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการจัดกิจกรรมการแต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นบ้านหรือผ้าไทยท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย 5. สถานศึกษาและชุมชนมีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย คือ คารวธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม 6. สถานศึกษาและชุมชนมีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรทุกวันพระหรือทุกเดือนหรือตามโอกาสอันสมควร 7. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ รณรงค์ ปลูกฝังเพื่อลด ละ เลิก และปลอดจากอบายมุขโดยใช้วิธีการต่างๆ 8. สถานศึกษาหรือชุมชนนำภัตตาหารไปถวายพระอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งหรือทุกวันพระ 9. สถานศึกษาและชุมชนมีมัคทายกน้อยมาปฏิบัติหน้าที่หรือเรียนรู้และเป็นผู้นำทางศาสนพิธี ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 1. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนการสอนหรือสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม 2. สถานศึกษาและชุมชนมีผักสวนครัวรั้วกินได้รั้วดมได้มั่นคงแข็งแรงสวยงาม 3. สถานศึกษาหรือชุมชนมีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จุดเด่นของการดำเนินงาน โรงเรียนวัดบ้านประอางปราสาทครุราชพัฒนา มีการบริหารงานจัดแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน มีการร่วมกิจกรรมงานโรงเรียน งานบุญ งานประเพณีต่างๆ ตามโอกาสอันสมควร และได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบริหารจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ในเรื่องการออมเงิน และการเป็นสมาชิกสหกรณ์โรงเรียน